สวัสดีครับผมช่างแหลมนะครับ มาดูงานหลังพ่นเสร็จนะครับ วันนี้ก็ เป็น สายวันอาทิตย์นะครับ ผมนอนตื่นสายวันนี้ ครับก็มาเช็คดูงานที่ทำไปพ่นไปเมื่อวานนี้นะครับ แบบใช้กล้องหน้านะครับถ่าย นี่ครับ ตรงนี้ก็ช่างแหลมก็พ่นไม่ชนนะ ครับเพื่อจะให้สีมันเหมือนกันในสาเหตุที่พ่นไม่ชนนะครับ ในเหตุผลที่พ่นไม่ชน ฝากระโปรงก็ พ่นมาถึงนี่นะครับ กล้องหน้านะมันก็จับลำบาก นะครับละอองมันก็ถึงเนี่ยแหละตรงปลายสีมัน เห็นไหม ไม่ให้มันชนกับบังโคลนฝั่งนี้นะครับ แต่ต้องดูว่ากันชนมันจะเหมือนกับบังโคลนฝั่งนี้หรือเปล่านั่นนะ เพราะบังโคลนมันเปลี่ยนใหม่ นี่มันจะเหมือนหรือเปล่ากับคิ้วนะ ถ้าไม่เหมือนก็ช้อยต่อไปก็ช่างแหลมจะได้มาล้วงตรงนี้นะครับ ล้วงตรงนี้กับล้วงคิ้วนะ ล้วงเฉพาะ ประมาณขนาดนี้แหละล้วงปลายมัน ทำให้เหมือนนั้นแต่ดูสีก็หน้ามันน่าจะม่วงกว่า ตัวสีตัวรถนะเพราะตัวรถมันโดนแดดเลียสีมันก็จะขาวกว่านะครับ นี่กระจกมองข้างก็โอเคเสร็จธรรมดาเราพ่นเสร็จเราก็ต้องแกะขอบนี้ออกนะเพราะว่าเนื้อแลกเกอร์มันจะซึมเข้าไปในริมเนี่ยเวลาแกะมันจะลอกนะครับ ก่อนแกะก็ถ้ามันแห้งอย่างนี้ก็ต้องใช้ มีดนะครับ มากรีดตรงขอบมัน นะครับช่างแหลมก็มาเล่ามาสรุปงานให้ฟังนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จโอเคอยู่ปัดก็ ลองมาบางๆนะครับ ตรงนี้เห็นไหม บางๆถือว่าไม่สุดเดี๋ยวแกะสีดูนะครับ เราจะโอเคไหม ดู ธรรมดาสีพ่นใหม่กับสีเก่า สีพ่นใหม่มัน เหมือนกระดาษเปียกนะครับ มันจะดำกว่าสีตัวเดิมนะ ครับ เนี่ยรอยต่อก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันจันทร์จะได้มาขัดรอยต่อนะครับ นะครับตอนนี้ข้างหลังก็รอยต่ออยู่ตรงนี้ ก็น่าจะเห็นแผลตอนผมพ่นนะ ถ้าใครดูไลฟ์สด ครับ ช่างแหลมก็มาเล่างานให้ฟังนะครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะช่างแหลมก็จะมาทำอันนี้นะครับ ดู ทำคันนี้จะเอาวันจันทร์นะครับ นี่ครับทำกันชนหลัง รถไอ้ คอมมารี่นะครับ เขาก็จะลงมือแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วล่ะ นะครับถ้าเราพ่นไม่ชนมันก็ การสีเหมือนไม่เหมือนมันก็ตัดปัญหาไปเลยนะครับแค่มันโดนเนื้อ แลกเกอร์มันก็จะทำให้มันทึบขึ้นนะครับเพราะความหนามันต่างกันนะ เหมือนกระดาษโดนน้ำนะครับมันจะเข้มๆดำๆเนี่ยเห็นไหม พูดถึงผมพ่นไม่ชนเลยนะเนี่ย แต่มันก็ยังดูในกล้องมันก็จะเข้มๆกว่าใช่ไหมครับ นี่แหละครับ เหมือนเสื้อขาวเปียกกับไม่เปียกอะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ มันก็ทฤษฎีเหมือนกัน ครับช่างแหลมก็ขอบคุณนะครับถ้าใครเข้ามาดูวิดีโอช่างแหลมวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆครับ